อันว่าปุโรหิตกล่าวแล้วว่าดูก่อนมหาเศรษฐีอันว่าอย่างนั้นอันว่ากิจอะไร อื่นของเราทั้งหลายมีอยู่หรือดังนี้อันว่าเศรษฐีถามแล้วว่าข้าแต่อาจารย์อันว่าอะไรจักมีแก่ชนบทดังนี้อันว่าปุโรหิตกล่าวแล้วว่าอันว่าเหตุอื่นย่อมไม่มีแต่ว่าอันว่าเด็กผู้เกิดแล้วในวันนี้ เป็นเศรษฐีผู้เจริญที่สุดจักเป็นในเมืองนี้ดังนี้ในการนั้นอันว่าภรรยาของเศรษฐีเป็นผู้มีครรภ์แก่ย่อมเป็นเพราะเหตุนั้นอันว่าเศรษฐีนั้นส่งไปแล้วซึ่งบุรุษสู่เรือนพลันด้วยคำว่าอันว่าเจ้าจงไป จงรู้ซึ่งภรรยาของเรานั้น อันว่าภรรยาของเรานั้นคลอดแล้วหรือว่าไม่คลอดแล้วดังนี้ฟังแล้วว่าอันว่าภรรยาของท่านไม่คลอดแล้วดังนี้เฝ้าแล้วซึ่งพระราชาไปแล้วสู่เรือนโดยเร็วร้องเรียกแล้วซึ่งทาสีชื่อว่ากาลีให้แล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์กล่าวแล้วว่าอันว่าเจ้าจงไปใคร่ควรแล้วในเมืองนี้ให้แล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์รับแล้วซึ่งเด็กผู้เกิดแล้วในวันนี้จงมาดังนี้ อันว่าทาสีนั้นใคร่ควรอยู่ไปแล้วสู่เรือนนั้นเห็นแล้วซึ่งเด็กถามแล้วซึ่งหญิงผู้เป็นเจ้าแห่งเรือนว่าอันว่าเด็กนี้เกิดแล้วในการไรดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเด็กนี้เกิดแล้วในวันนี้ดังนี้อันหญิงนั้นกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านจงให้ซึ่งเด็กนี้แก่ดิฉันดังนี้ ยังข้าให้เจริญอยู่กระทำซึ่งกหาปณะหนึ่งให้เป็นต้นให้แล้วซึ่งพันแห่งทรัพย์นำมาแล้วซึ่งเด็กนั้นแสดงแล้วแก่เศรษฐีอันว่าเศรษฐีคิดแล้วว่าถ้าว่าอันว่าธิดาของเราจะเกิดไซอันว่าเรายังเด็กนั้นให้อยู่อาศัยแล้วกับด้วยธิดานั้นจะกระทำให้เป็นเจ้าของแห่งตำแหน่งแห่งเศรษฐีถ้าว่าอันว่าบุตรของเราจะเกิดไซอันว่าเรายังเด็กนั้นจะให้ตายดังนี้ยังบุคคลให้กระทำแล้วซึ่งเด็กนั้นในเรือนครั้งนั้นอันว่าภรรยาของเศรษฐีนั้นคลอดแล้วซึ่งบุตรโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยอันว่าเศรษฐีคิดแล้วว่าครั้นเมื่อเด็กนี้ไม่มีอยู่อันว่าบุตรของเราจักได้ซึ่งตำแหน่งแห่งเศรษฐีอันว่าอันเรายังเด็กนั้นให้ตายในการนี้นั่นเทียวย่อมควรดังนี้เรียกมาแล้วซึ่งนางกาลีกล่าวแล้วว่าแน่สาวใช้อันว่าเจ้าจงไปยังเด็กนี้จงให้นอนขวางในท่ามกลางแห่งประตูแห่งคอกในเวลาเป็นที่ออกแห่งโคทั้งหลายจากคอกอันว่าแม่โคทั้งหลายเหยียบแล้วซึ่งเด็กนั้นยังเด็กจะให้ตายแต่ว่าอันว่าเจ้ารู้แล้วซึ่งความเป็นคืออันเหยียบหรืออันไม่เหยียบซึ่งเด็กนั้นจงมาดังนี้อันว่าทาสีนั้นไปแล้วครั้นเมื่อประตูแห่งคอกเป็นสักว่าอันนายโคบาลเปิดแล้วนั่นเทียวมีอยู่ยังเด็กนั้นให้นอนแล้วอย่างนั้น อันว่าโคผู้ตัวเจริญที่สุดในหมู่แห่งโคแม้ออกไปอยู่ในภายหลังแห่งโคทั้งปวงในการอื่นออกไปแล้วก่อนกว่าโคทั้งปวงในวันนั้นได้ยืนกระทำแล้วซึ่งเด็กในระหว่างแห่งข้าวทั้งหลายสี่อันว่าแม่โคทั้งหลายมีร้อยไม่ใช่หนึ่งเสียดสีอยู่ซึ่งข้างทั้งหลายสองของโคผู้ออกไปแล้ว แม้นว่านายโคบาลคิดแล้วว่าอันว่าโคผู้นี้ย่อมออกไปในภายหลังแห่งโคทั้งปวงในการก่อน